ลิเวอร์พูลชนะเชลซีไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เคอร์ติสโจนเล่นเหี้ยมมากๆ แต่ดันยิงประตูได้ เรียกได้ว่าเป็นชัยชนะที่หืดจับนะครับ กรรมการเป่าโคตรแย่ แต่เป็นชัยชนะสามคันนะครับ เพราะว่าเป็น สาม แต้มที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นยังรั้งจ่าฝูงไว้ได้เหมือนเดิม สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล นะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้ลิเวอร์พูลนะครับเจอกับเชลซีซึ่งแน่นอนว่าเป็นแมตช์นะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยโอ้โหต้องการ สาม แต้มสูงมากๆ เพื่อยึดจ่าฝูงนะครับแล้วก็เจอเชลซีมันไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับลิเวอร์พูลในเกมนี้ก็มีการ rotation นักเตะนะครับหลักๆ สาม ตำแหน่งนะครับก็คือเคเลเฮอร์ตำแหน่งผู้รักษาประตูกองกลางเคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็ปีกซ้ายเป็นทางด้านของกักโปนะครับส่วนเชลซีในเกมนี้ก็จัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยในการเล่นกับลิเวอร์พูลนะครับอาจจะมีแบบว่าเอนโซไม่ได้ลงเนาะเอาลาเวียลงมาแล้วเกมนี้ลาเวียก็เล่นดีด้วยโอเคนะครับหลักๆถือว่านะครับเป็นเกมที่น่าสนใจเลยในการเล่นนะครับและเป็นเกมนะครับที่ผมบอกเลยว่านะครับมีแต่เรื่องโชคดีโชคดีนะครับแล้วก็โชคดีแล้วก็มีหลายช็อตหลายจังหวะที่อย่างวะมากๆอ่ะแต่ลิเวอร์พูลนั้นก็เก็บสามแต้มได้ถ้าแบบนั้นนะครับเราไปเจาะแผนการเล่นดีกว่าว่าวันนี้ลิเวอร์พูลนั้นเล่นยังไงทำไมนะครับถึงสามารถชนะนะครับทางด้านของเชลซีได้เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น สิบสี่ บาทหรือรายเดือน ห้าสิบเก้า บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก หกสิบ วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจ add ไลน์ Berry พี เอ็ม ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืม add ไลน์มา Berry พี เอ็ม หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปเจาะแผนการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับผมขอด่านะครับเคอร์ติสโจนก่อนเลยล่ะสำหรับเกมนี้เผื่อใครที่ดูคลิปนี้นะครับง้างรอว่าเฮ้ยจะด่าเคอร์ติสโจนตอนไหนอ่ะผมด่าตั้งแต่เริ่มเลยบอกก่อนว่าเคอร์ติสโจนเกมนี้นะครับตอนแรกเหมือนจะดีนะเห็นแบบว่ามีช็อตนะครับพริ้วเลี้ยงหลบนะครับการแก้ press นะครับของเชลซีได้เนี่ยช็อตหนึ่งเนาะหลบไปได้สามคนคือดูเหมือนดีนะคือคือมันดีเท่านั้นแหละหลังจากนั้นถือว่าแย่มากๆคือโจนเนี่ยเวลาได้บอลปั๊บเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบช้าเหลือเกินนะครับคือเล่นมากจังหวะนะครับคือจังหวะที่จ่ายเร็วก็ไม่ควรจ่ายนะครับพยายามเหลือเกินที่จะเลี้ยงบอลขึ้นไปซึ่งไอ้นี้มันไม่ใช่จุดดีเลยนะและมันเป็นสาเหตุและต้นเหตุสำคัญด้วยทำไมทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยเก็บบอลไม่ได้ครองบอลไม่ได้เลยนะครับในช่วงครึ่งแรกเป็นเพราะว่านะครับมันไม่ได้มีคนออกบอลเร็วนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นแม็กอลิสเตอร์เล่นคือผมพูดชมหลายครั้งสำหรับแม็กอลิสเตอร์นะครับว่าแม็กอลิสเตอร์นั้นเป็นคนคอยคุมจังหวะการเล่นของลิเวอร์พูลพอเกมนี้ไม่มีแม็กอลิสเตอร์ปั๊บลิเวอร์พูลไม่มีจังหวะการเล่นเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่านะครับพอบอลถึงเคอร์ติสโจนอ่ะพี่แกทำอะไรอ่ะเลี้ยงไปสิครับวนหนึ่งทีเลี้ยงไปหนึ่งทีคือช้าคิดช้าทำช้าคือถ้าเป็นช็อตแบบนี้แม็กอลิสเตอร์คือจ่ายยัดในทันทีเลยจ่ายเร็วนะครับไม่โยนข้ามไปก็จ่ายยัดนะครับขึ้นหน้าไปหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆก็จ่ายยัดกลับหลังนะครับเพื่อให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยสามารถเล่นนะครับ play ต่อไปได้ในทันทีแต่เคอร์ติสโจนเก็บบอลนู่นเก็บบอลนี่คือทำให้ทีมช้ามากๆคือมันมีดีอย่างเดียวคือเรียกจุดโทษได้ไอ้ลูกแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้มองว่ามันทำดีเลยนะมันคือจังหวะการช้าของเคอร์ติสโจนนั่นแหละแต่ดวงดี คือสามารถเรียกฟาวล์แล้วก็กลายเป็นจุดโทษได้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับถ้าเรามองภาพรวมจริงๆมันก็ไม่ได้ดีหรือมีลูกนึงนะครับที่หลุดไปเนี่ยไอ้นั่นก็ช้าเหลือเกินนะครับคิดช้าทำช้าทำให้ซาร่านั้นล้ำหน้าและลิเวอร์พูลนั้นกดได้ประตูไปนะครับไอ้นี่ก็เป็นช็อตช้าคือถ้าผมมองนะครับผมปวดหัวมากเลยกับการเล่นกองกลางลิเวอร์พูลนะครับอย่างโซบอสไลก่อนนั้นเนี่ยที่ผมบ่นๆเลยเนี่ยคือพี่แกได้บอลปั๊บก็จะม้วนกลับหลังแล้วก็จ่ายเหมือนไม่มีความมั่นใจในการทำเกมเกมนี้ผมก็มองว่าเคอร์ติสโจนก็ไม่ได้แตกต่างกันออกไปนะครับคือพี่แกนะเนี่ยได้บอลปั๊บก็คิดเยอะเลี้ยงบอลไปเพราะว่ามันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวเองนั้นจะจ่ายยังไงจนทำให้นะครับรูปเกมของลิเวอร์พูลเสียไปหมดเลยและยิ่งนะครับไอ้ลูกที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเกือบได้จุดโทษลูกสองนั้นไอ้นั่นก็อะไรก็ไม่รู้นะครับหลุดไปแทนที่จะยิงไปเลยอันนี้ก็ทำการเลี้ยงนะครับพยายามสับนู่นสับนี่คือผมไม่รู้นะว่าทำไปเพื่ออะไรคือเพื่อที่ต้องการเรียกฟาวล์หรือเปล่าผมว่าก็ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นเพราะว่าเคอร์ติสโจนนั้นมันติดไงได้บอลปั๊บกูขอเลี้ยงหน่อยนะครับซึ่งผมมองว่าเล่นสเปซสปะมากๆในการเล่นนะครับทำให้เกมลิเวอร์พูลนั้นเสียหลายจังหวะและแน่นอนว่าโอเคลิเวอร์พูลนำอยู่ หนึ่งศูนย์ แต่นะครับถ้าโดนตีกลับมามันก็สามารถเกมเสียไปได้หมดเลยจึงทำให้จริงๆถามผมนะผมว่าเคอร์ติสโจนนั้นควรเปลี่ยนออกมากๆเลยล่ะสำหรับตั้งแต่ครึ่งแรกแต่ก็นั่นแหละครับนักบอลเนี่ยเวลาด่าเนี่ยมันก็มักจะทำประตูให้เราได้เสมอนะคือหลังจากนั้นครึ่งหลังอะผมข้ามไปช็อตไปเลยนะลูกที่เคอร์ติสโจนยิงไป สองหนึ่ง คือลูกนี้เคอร์ติสโจนถามว่าดีหรือเปล่าจริงๆจับบอลแรกก็ไม่ได้ดีนะแต่ดันยิงได้ซะงั้นซึ่งจริงถ้ายิงไม่เข้าเนี่ยน่าด่าเลยด้วยซ้ำนะเพราะว่าเล่นหลายจังหวะแต่เมื่อเอ็งเล่นหลายจังหวะแล้วทำประตูได้อะก็ไม่รู้จะด่าอะไรนะครับก็ถือว่าเออเป็นนักเตะที่สำหรับเกมนี้ผมถึงแม้เอ็งจะยิงประตูได้นะครับแต่ผมก็ด่าเหมือนเดิมนะเพราะอะไรนะครับเพราะภาพรวมเรื่องการเล่นเราเน้นเรื่องการเล่นล้วนๆเลยเราไม่ใช่แบบว่าอ่ะมาดู live score แล้วดูเอ้ยสกอร์นำอย่างเงี้ยเป็นเพราะเคอร์ติสโจนนะครับโอ้ถ้าดูแบบนั้นก็มองได้แหละว่าเคอร์ติสโจนเล่นดีนะครับแต่ถ้าภาพรวมเรื่องการเล่นก็ยังมองว่าก็ยังแย่อยู่นะสำหรับเคอร์ติสโจนนะครับถึงแม้จะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งส่วนเกมการเล่นของลิเวอร์พูลในเกมนี้เนี่ยพอมีการ rotation นักเตะปั๊บเราก็จะเห็นว่าหลายจังหวะเลยเนาะลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็จะมีความติดขัดเรื่องการขึ้นเกมนะครับเช่นการขึ้นเกมจากแดนกลางไม่สามารถขึ้นได้เลยเลยทำให้ในหลายๆจังหวะเนี่ยทางแรกลิเวอร์พูลก็แก้เกมเนาะโดยการให้ฟันไดคือส่งกลับให้ฟันไดฟันไดนั้นก็จะเน้นโยนยาวไปนะครับให้กับใครให้กับซาร่าเกมนี้ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับจะไม่ค่อยมีการโยนยาวนะครับในจังหวะ play แรกก็คือเหมือนกับว่าจังหวะเล่นแรกเนี่ยให้กับกักโปสักเท่าไหร่เลือกที่จะจับนะครับหรือว่าโยนยาวให้กับซาร่าซาร่าก็เก็บบอลได้หลายจังหวะสำหรับผมมองว่าเกมนี้ซาร่าถือว่าทำได้ดีนะเรื่องการเก็บบอลอาจจะมีช็อตบางช็อตนะครับที่เลี้ยงตัดเข้าไปแล้วยิงติดติดขัดขัดบ้างซึ่งจริงๆมันก็เป็นปกตินั่นแหละสำหรับซาร่าในการเล่นผมไม่ได้มองว่าเป็นข้อเสียคือด้วยความที่เป็นซาร่าอีกฝั่งหนึ่งนั้นน่ะพร้อมนะครับจะประกบซาร่าแบบประกบติดเลยหรือนะครับพยายามบล็อกการยิงของซาร่าทุกจังหวะทุก play ของซาร่ามันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ซาร่านั้นจะถูกประกบขนาดนั้นแต่สำหรับผมผมก็มองว่าโอเคในเมื่อเกมแดนกลางนั้นมันขึ้นไม่ได้ลิเวอร์พูลก็แบบว่าไม่ฝืนและการที่จะขึ้นไป มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลน่ะไม่ได้มีการครองบอลที่ดีมากสักเท่าไหร่ในช่วงครึ่งแรกคือจะเน้นเลยส่งกลับหลังแล้วก็โยนขึ้นหน้าส่วนเชลซีเกมนี้ผมมองว่ามาเลสกาวางแผนมาได้ดีนะคือเห็นว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจะเล่นเกมค่อนข้าง compact หรือว่าเล่นนะครับก็คือยืนกันแคบๆชิดๆเพื่อปิดนะครับในการเล่นในการเจาะแดนกลางมาเลสกาก็เลยแก้แผนเลยคือให้นะครับปีกสองข้างของเชลซีเนี่ยยืนห่างๆไปเลยซานโชยืนห่างดูเอนเก้นะครับยืนห่างเลยชิดปีกไปเลยแล้วก็ให้นักเตะนั้นโยนเข้าหาเลยสองปีกสองข้างนะครับแล้วค่อยเลี้ยงตัดเข้ามาข้างในแต่วันนี้เนี่ยเหมือนลิเวอร์พูลเทนกับโรเบร์ตสันเนี่ยถือว่าครึ่งแรกฟอร์มดีมากเลยนะครับสามารถปิดเกมรุกของเชลซีได้ค่อนข้างหลายครั้งเชลซีนั้นก็ยังไม่ย่อท้อนะพยายามส่งเนี่ยเช่นนะครับส่งไปลุมกินโต๊ะทางด้านเทรนต์เนี่ยสองคนเลยแต่เทรนต์ก็เอาอยู่นะครับถือได้ว่าอ่ะถือว่าจุดดีแล้วกันเนาะทางด้านเชลซีพยายามเจาะตรงนี้มาแต่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถแก้ได้แต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลนั้นแก้ไม่ค่อยได้เลยในช่วงครึ่งแรกคือการเก็บบอลการครองบอลอย่างที่ผมพูดแหละครับว่าพอกองกลางเป็นเคอร์ติสโจนกับทางด้านแลนกราเฟนแบกเนี่ยเกมนี้กราเฟนแบก drop ลงไปเยอะเลยเพราะไม่มีแม็กลิสเตอร์นะครับคอยแบบคุมจังหวะว่าลิเวอร์พูลนั้นควรเล่นเร็วหรือเล่นช้าเพราะว่าโจนเนี่ยพอมันได้บอลปั๊บไอ้นี่ก็ช้าตลอดแหละได้บอลมาก็พยายามจับพยายามเลยขึ้นไปมันทำให้ tempo ในการเล่นกองกลางของลิเวอร์พูลนั้นมันแย่มากๆเลยเกมนี้ไม่สามารถเก็บบอลได้หรือแม้กระทั่งกักโปนะครับที่ส่งมาตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยก็ไม่ค่อยทำอะไรดีสักเท่าไหร่ซึ่งผมมองว่าก็เล่นแย่นะครับไม่ต่างจากโจนนะแต่โจนนั้นเนี่ยมันจะแย่ตรงที่ว่ามันทำให้แผงกองกลางหรือว่าเกมกองกลางของลิเวอร์พูลนั้นเสียไงส่วนกักโปเกมนี้ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับคือเล่นคนละคลาสเลยเทียบกับดีอาร์ตผมค่อนข้างผิดหวังนะกับการเล่นนะครับของกักโปในเกมนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นริชเจมส์ริชเจมส์เนี่ยเพิ่งหายเจ็บกลับมาลิเวอร์พูลนั้นควรจะฉวยโอกาสนี้ในการนะครับไล่จี้ริชเจมส์ให้มันเยอะมากกว่านี้แต่ปรากฏว่ากักโปนั้นไม่สามารถทำอะไรได้นะครับบางช็อตบางจังหวะนั้นนะครับก็ขาดเกินเกินไม่แปลกนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะมีการเปลี่ยนนะครับเอาหลุยส์ดีอาร์ตลงมานะครับในช่วงครึ่งหลังเพราะว่าดีอาร์ตนั้นน่าจะสร้างประโยชน์ได้ดีมากยิ่งกว่าตัดไปที่ฝั่งของโชต้าในตำแหน่งหน้าเป้าของลิเวอร์พูลผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะกับการที่ส่งโชต้าลงมาในการเจอเชลซีผมมองว่าเกมเนี่ยควรส่งนุนเยสลงตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าแผงกองหลังของเชลซีเนี่ยเอาจริงนะผมดูมาหลายๆเกมเนี่ยจ่ายบอลค่อนข้างสเปะสปะแล้วก็รนบ่อยครั้งมากๆเลยนะครับการที่ส่งดาร์วินนุนเยสมาผมมองว่าจะมีประโยชน์มากกว่าด้วยความเร็วของนุนเยสนะครับด้วยความบ้าระห่ำเรื่องการไล่ press ของนุนเยสมันจะสามารถ press บอลนะครับแล้วก็แย่งบอลกับทางด้านเชลซีได้หลายๆจังหวะซึ่งในเกมนี้พอนุนเยสถูกส่งลงมาในช่วงสามสิบนาทีหลังเนี่ยโอ้โหก็ไล่ press ดีเลยนะครับช่วยเกมรับดีมากๆถือว่าตัดสินใจถูกและในการเอาโชต้าออกนะครับไม่ได้ออกเพราะว่าโชต้าเล่นไม่ดีนะแต่ออกเพราะว่าอาการบาดเจ็บของโชต้าและจุดหนึ่งที่ผมนั้นอยากจะชมในยุคของอาร์เนอร์สลอตนะครับคือเรื่องการเล่นเกมรับนะครับผมยังมองว่าเกมรับนะครับในยุคของอาร์เนอร์สลอตนั้นเป็นอะไรที่ยังดีเหมือนเดิมเลยนะครับมันดีมากๆเลยนะคืออย่างน้อยเรามั่นใจได้ว่าลิเวอร์พูลถ้าได้ประตูแรกปั๊บเนี่ยโอ้ยการเสียประตูลูกสองก็ค่อนข้างยากเกมนี้ถือว่าปิดได้ดีเลยอาจจะมีช็อตพลาดบ้างช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับที่กองหลังลิเวอร์พูลนั้นเมอให้โคพาเมอร์นะนะคือโคพาเมอร์ดันขึ้นไปใช่แล้วก็ถอยลงมาเพื่อรับบอลแล้วก็ยิงแต่ก็เห็นได้ชัดว่าไอช็อตเนี่ยมีฟันไดที่ไม่เหม่ออยู่คนเดียวพอเห็นว่านะครับพาเมอร์ได้บอลปั๊บรีบพุ่งเข้ามาในการตั้งรับนะครับแล้วก็เออโอเคไม่เสียประตูนะครับถือว่าช็อตโชคดีคือทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะด้วยความที่ว่าได้ประตูที่สองช้า มากๆเลยนะครับคือทำไม่ได้ปั๊บลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์โดนบ่อยมากๆเลยด้วยแผงเกมรุกนะครับของเชลซีมันดีด้วยไงผมก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าแบบว่าน่ากลัวนะสำหรับการเล่นเกมรุกของเชลซีแต่อย่างน้อยๆนะครับเกมเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเกมรับเชลซีถือว่าแย่หมายความว่านะครับนักเตะค่อนข้างรนถูกนักเตะลิเวอร์พูลนั้นบีบแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าไปกันไม่เป็นเลยนะครับอ่ะก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ที่ครึ่งแรกนั้นนะครับลิเวอร์พูลนั้นยังได้แค่ลูกเดียวนะเชลซีไม่เสียเพิ่มส่วนเกมนี้นะครับกองกลางตัวรุกอย่างเซอร์วอสไลน์นะสำหรับผมมองว่าก็เล่นได้ดีขึ้นแต่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหโคตรเทพเลยนะก็เล่นได้ดีขึ้นตามมาตรฐานนะครับยิ่งช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีจังหวะไล่ press ดีบางจังหวะมีช็อตที่หลุดไปนะครับแล้วก็อาจจะมีคิดช้านิดนึงนะครับจนไม่สามารถทำประตูได้อาจแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าทำดีแล้วแต่นะครับก็ไม่ได้ดีแบบโอ้โหตัวความหวังของทีมนะครับผมมองว่าอาจจะมองเป็นมาตรฐานของโซบอสไลน์ละกันมันก็อาจจะดีกว่านะครับเกมอื่นๆมานะครับนิดนึงไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่ก็ยังไม่ได้แบบว่านะครับสมหวังหรือว่าน่าดีใจละกันนะสำหรับฟอร์มในตอนนี้ครับแล้วก็เรื่องกรรมการนะครับโอ้โห เกมนี้เป่าได้เหี้ยมากๆผมพูดถึงไอ้ไอ้ลูกนั้นเลยลูกที่นะครับโชต้าหลุดไปแล้วก็ถูกกองหลังเชลซีนะครับดึงคือจังหวะเนี้ยมันช็อตเป๊ะๆเลยกับซาลีบาคือถ้าก่อนหน้านี้ไม่มีเกมซาลีบาผมว่ามองยังไงนะครับมันก็ต้องแดงอยู่แล้วนะครับและช็อตเนี่ยมันมีเกมเปรียบเทียบไงกับซาลีบากับอาร์เซนอลแต่ทำไมช็อตนี้นะครับเอ่อ วี อาร์ ก็ไม่ดูนะครับอะไรก็ไม่ดูคือยังไงก็แล้วแต่ผมมองว่ามันช็อตหลุดไปแล้วอะยังไงนะครับมันก็ต้องโดนใบแดงนะครับจะมามองว่าโชต้ามันไม่ได้มีความเร็วขนาดนั้นหรอกไม่สามารถเลี้ยงหลุดได้ก็ไม่ใช่นี่ในเมื่อช็อตมันหลุดไปขนาดนั้นแล้วด้วยกฎของฟุตบอลนะครับหลุดไปสุดท้ายและดึงอย่างนั้นยังไงนะครับก็ต้องใบแดงนะครับมัน professional foul อยู่แล้วคือช็อตนี้ผมมองว่าเหี้ยมมากๆเลยนะครับโคตรของโคตรเหี้ยมเลยหรือนะครับมันจะมีช็อตฟาวล์แฮนด์บอลอีกอันนี้ก็ไม่ให้แฮนด์บอลนะครับหลายจังหวะบางช็อตอะอย่างช็อตที่ซาร่าหลุดเข้าไปในเขตโทษไอ้ก่อนที่ได้ลูกแรกอ่ะมันมีตัดเลี้ยงหลุดเข้าไปไอ้นั้นเนี่ยไม่ได้ปั๊มโดนบอลเลยโดนซาร่าล้วนๆเลยคือตัดการเล่นของซาร่าเอากรรมการก็ไม่ให้ลูกโทษอีกผมก็มองว่าอะไรของกรรมการวะเกมนี้เป่ากาวมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป่ากาวให้กับฝั่งลิเวอร์พูลหรือเชลซีคือกาวสองฝั่งแต่ลิเวอร์พูลนั้นเสียเปรียบเยอะมากๆในช่วงครึ่งแรกคือเอาอย่างน้อยๆนะลิเวอร์พูลสำหรับผมมองว่าครึ่งแรกเนี่ยอ่าอย่างน้อยลูกโทษต้องได้ต่ำๆได้สองลูกนะครับอันนี้ตัดลูกไอ้โจนที่มันหลุดไปลูกท้ายเลยนะแล้วก็ใบแดงต้องได้หนึ่งซึ่งแน่นอนว่ายังไงมันก็เปลี่ยนเกมยังไงเกมก็เปลี่ยนแต่พอเป็นอย่างเงี้ยปั๊บมันทำให้เกมอึดอัดมากๆเลยในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ต้องไปลุ้นวัดกันอีกทีในช่วงครึ่งหลังส่วนลิเวอร์พูลเกมนี้ผมมองว่านะครับอาร์เนอร์นั้นน่าจะสั่งให้นักเตะเนี่ยไม่ต้องไล่ press เยอะเหมือนหลายๆเกมคือมันจะมีบางจังหวะที่ press จริงแต่บางจังหวะนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ press เยอะจึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมลิเวอร์พูลนั้นถูกเชลซีในเซตบอลเข้าใส่รัวๆเลยซึ่งอันนี้ผมมองว่าอาร์เนอร์นั้นน่าจะมองเรื่องการ save แรงนักเตะมากยิ่งขึ้นซึ่งมันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะถ้าทำได้ก็ดีถ้าทำไม่ได้แล้วก็ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยมีหนาวเลยนะเพราะว่ามันก็มีหลายจังหวะจริงๆที่โคพาเมอร์นั้นเนี่ยโอ้ยถ้าแบบว่าแบบว่าช็อตเนี่ยไอ้นักเตะอย่างโคพาเมอร์นะครับไม่ต้องใช้ช็อตเยอะหรอกครับใช้ สองถึงสาม จังหวะถ้าเขาได้โอกาสปั๊บมีสิทธิ์เป็นประตูสูงมากๆเลยผมมองว่าก็ยังเป็นความเสี่ยงอยู่แต่โอเคก็เข้าใจได้ด้วยนักเตะที่ลิเวอร์พูลมีในตอนเนี้ยก็ดูดิเคอร์ติสโจนมาแทนแม็กลิสเตอร์เกมเดียวนะครับแย่ขนาดนี้ส่วนมาครึ่งหลังนะครับแป๊บเดียวเนี่ยลิเวอร์พูลก็เสียประตูแล้วนะครับสำหรับผมมองว่าอันนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดของแผนเกมรับลิเวอร์พูลหรือเปล่า อันจริงๆเนี่ยจะบอกว่าพลาดเนี่ยผมก็ไม่อยากจะพูดเต็มๆนะเพราะจริงๆมันก็เป็นการเช็คล้ำหน้าแล้วแต่มาแอบซวยนิดนึงนะครับคือจัดระเบียบร่างกายไม่ทันนะครับเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็เสียประตูจากลูกยิงของแจ็คสันผมก็ไม่อยากจะโทษนักเตะเยอะนะครับเพราะว่าไอการเสียประตูอย่างเงี้ยมันก็เสียได้นั่นแหละแต่นะครับโอเคถ้าจะตำหนิก็ตำหนิเรื่องนะครับไม่ชัวร์ละกันเรื่องการเช็คล้ำหน้านะครับคือถ้ามันชัวร์กว่านี้มันก็ควรจะล้ำแต่เมื่อไม่สามารถทำได้แล้วแล้วก็นะครับอ่ะมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องตำหนิกับการเสียประตูครั้งนี้แล้วก็ลูก สองหนึ่ง นะครับอันนี้เนี่ยก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแหมกำลังด่าดีๆเลยนะครับสุดท้ายเองก็ยิงได้ทีนี้ผมพูดแหละครับว่าถ้าพูดถึงภาพรวมเรื่องการเล่นของเคอร์ติสโจนมันก็ไม่ได้เล่นดีนะมันเป็นประตูที่แบบจะบอกว่าจะชมมันทำดีก็ไม่ได้นะครับก็คือเกือบไม่ได้เลยด้วยซ้ำเอาเป็นว่านะครับโอเคยิงประตูได้นะครับแต่ภาพรวมเรื่องการเล่นสำหรับผมนั้นก็ยังไม่ดีพอนะในการเล่นตัวจริงกับลิเวอร์พูลคือเองเล่นเสียวซะเหลือเกินนะครับคือบางจังหวะเกมรุกเนี่ยลิเวอร์พูลควรทำประตูได้ก็คือมันมาพลาดตรงเคอร์ติสโจนนะครับมันเป็นจุดที่เป็นตัวตายและกันหรือว่าเป็นจุดที่เปลี่ยนเกมลิเวอร์พูลได้เลยก็อาจจะยังโชคดีหน่อยนะที่มันนั้นยังสามารถยิงได้ในประตู สองหนึ่ง และเชลซีในเกมนี้นะครับก็แก้เกมโดยการส่งเนโต้ลงมานะครับเพราะว่าต้องการพึ่งความพลิ้วของเนโต้แต่อย่างที่ผมนั้นต้องชมในเกมนี้สำหรับทเรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนเกมนี้อาร์โนเล่นดีมากๆเลยในการเล่นเกมรับโอเคมันจะมีช็อตพลาดนิดๆหน่อยๆแต่ภาพรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเมื่อเทียบกับการเล่นนะครับเมื่อต้องเจอกับเนโต้นะครับที่พลิ้วขนาดนั้นคือถ้าเป็นแบบเทรนต์สมัยก่อนผมมองว่ามันก็ต้องมีช็อตนะครับที่ผิดพลาดนะครับอาจจะถึงเสียประตูเลยได้ซ้ำในช่วงครึ่งแรกหรือต้นครึ่งหลังนะครับคือมาเลกาแก้เกมดีแล้วแต่ประเด็นเนี่ยเทรนต์นั้นดีกว่านะครับจนในท้ายที่สุดเทรนต์นั้นถูกเปลี่ยนออกแล้วก็ส่งโกเมสลงมานะครับซึ่งผมมองว่าการที่ส่งโกเมสลงมานั้นเพื่อต้องการปิดนะครับในการเจาะในจุดนี้นี่แหละเพราะว่าเห็นได้ชัดว่าเนโต้ใช้ความเร็วในการเจาะเมื่อส่งโกเมสที่มีความเร็วด้วยมันทำให้การเจาะของอีกฝั่งหนึ่งนั้นก็จะเจาะยากมากยิ่งขึ้นแต่ก็นั่นแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับก็มีการเปลี่ยนเอาเคอร์ติสโจนออกนะครับแล้วก็แม็กอลิสเตอร์ลงมาคือถ้ามองภาพรวมนะครับเคอร์ติสโจนในเกมเนี่ยโอเคยิงประตูได้แต่รูปแบบการเล่นของเคอร์ติสโจนในเกมนี้มันก็ยังไม่ได้มาตรฐานมากเพียงพอนะครับคือที่แบบว่าลงได้ถึงขนาดนี้เนี่ยก็ด้วยโควต้าละกันนะแม็กอลิสเตอร์ไม่ฟิตนะครับและอย่างที่สองเนี่ยก็คือยิงได้อ่ะมันก็มีโควต้าที่เขานั้นควรจะได้เล่นต่อนะครับสำหรับภาพรวมอาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้นะที่มองว่าเคอร์ติสโจนนั้นไม่ดีหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยยิงได้ก็โอเคแล้วส่วนเรื่องอื่นนั้นก็ช่างมันนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยสำหรับผมก็ยังมองว่าเคอร์ติสโจนในเกมนี้ยังไม่ดีเพียงพอนะในการเล่นคือมันช้าหลายจังหวะไม่ว่าจะเป็นนะครับการเล่นเกมรับหรือเกมรุกนะครับมันมีโอกาสอยู่แล้วที่ลิเวอร์พูลนั้นจะพลาดนะครับหมายความว่าไอ้ประตูที่ควรจะได้นำสองลูกไม่ได้นำสามลูกไม่ได้พอเป็นแบบนี้ปั๊บมันทำให้ลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสนะครับก็คือจากที่จะได้สามคะแนนอาจจะเหลือหนึ่งคะแนนหรือศูนย์แต้มเลยได้ซ้ำถ้าช็อตทีเด็ดทีขาดนะครับทำได้ไม่ดีเพียงพอส่วนเหล่าตัวสำรองลิเวอร์พูลเนาะอย่างเช่นดีอาร์เนี่ยลงมานะครับถือว่าทำดีกว่ากักโปเห็นได้ชัดเจนเลยว่าช็อตลากเลื้อยช็อตพลิ้วนะครับช็อตพยายามจบสกอร์หรือว่าสร้างสรรค์เกมนั้นทำได้ดีมากๆถือว่าคิดถูกแล้วล่ะที่ส่งดีอาร์ลงมาแล้วก็แม็กอลิสเตอร์ลงมาในแผงกองกลางลิเวอร์พูลนะครับสำหรับผมผมมองว่ากองกลางดูนิ่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการจ่ายบอลทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถเติมเกมรุกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีบางช็อตเนาะที่แม็กลิสเตอร์นั้นเนี่ยก็จะมีช็อตเล่นช้าบ้างเพราะว่าบอลนำอยู่นะครับซึ่งผมมองว่าก็ถือว่าเป็นความเก่าเกมและการในการเล่นนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเร็วในทุกจังหวะนะครับเลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับก็พยายาม control เกมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้คือเหมือนจะพอใจและกับสกอร์ สองหนึ่ง แต่ก็มีบางจังหวะที่พยายามเติมเกมรุกไปเพื่อนะครับเพื่ออะไรเพื่อห่างเป็น สามหนึ่ง นะครับเพื่อทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถเก็บสามแต้มได้อย่างสบายใจซึ่งหากมองภาพรวมในเกมนี้นะครับก็ถือว่าพอใจและการเก็บได้สามแต้มนะครับมันไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วในการเจอเชลซีก็สามารถเก็บสามแต้มไปได้นะครับโอเคแหละถึงแม้ผมจะด่าเคอร์ติสโจนว่าเล่นแย่หรือว่าอะไรแต่เกมนี้เราก็ต้องขอบคุณเคอร์ติสโจนด้วยนะครับที่อาจอย่างน้อยๆนะครับไอ้หนูคนนี้ก็ยังยิงประตูได้ให้ลิเวอร์พูลนั้นเก็บสามแต้มนะครับเหมือนตบหัวและลูบหลังนะแต่อันนี้ก็คือผู้ชมจริงๆอ่ะอย่างน้อยๆนะครับยิงประตูที่สำคัญให้กับลิเวอร์พูลนะครับและทุกคนที่เห็นกันบ้างเกี่ยวกับเกมนี้ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับบางคนจะชอบหรือไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาได้สำหรับผมเป็นเกมที่หืดจับนะแต่นะครับมีความคุ้มค่าและการที่เก็บสามแต้มได้เพราะเป็นสามแต้มสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นขึ้นจ่าฝูงได้อีกหนึ่งเกมก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบแล้วกันเนาะและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ